สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ขยายพันธุ์ต้นกุหลาบหินกันนะคะ อันนี้เป็นไม้โบราณนะคะ แล้วก็เหมือนจะใกล้สูญพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าแถบทางบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ไม่เห็นมีบ้านใครแล้วนะคะ พอใครมาเห็นที่บ้านไร่วังพยอมก็เออ แปลก เหมือนเหมือนอย่างกับเคยเห็นที่ไหน เหมือนเหมือนมาก่อนที่บ้านเคยมี นี่คือต้นกุหลาบหินนะคะ เมื่อช่วงปีใหม่ โอ้โห ดอกดก ดอกดกมาก สวยมากนะคะ ก็ขยายพันธุ์ไว้ได้หนึ่งกระถางใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้มาเดี๋ยวเราก็จะมาแยกย้ายตัดชำกันนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ ตัดกิ่งเขาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเก่านะคะ ใบจะเป็นสีนี้เลยนะคะ ถ้าต้นใหม่เขาก็จะเป็นยังเป็นใบสีเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอามาชำเลยนะคะ เขาเป็นไม้ทนแรงนะคะ พูดง่ายคือ ขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็ชำง่ายนะคะ ทนแรงได้ดีด้วย อันนี้ชอบมากนะคะ คือเป็นพืชที่ทนแรงมากๆนะคะ เราจะมาตัดทางนี้กันนะคะ อันนี้เราตัด ตัดแต่งเฉพาะ ที่เราจะเอาไปชำนะคะ ส่วนในกระถางนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกบำรุงนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาแตก แล้วก็ได้ขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ถ้าเราไปทำจัดสวน ปลูกให้เป็นแปลงนะคะ สวยมากเลยนะคะ เวลาเขาออกดอก ถึงเขายังไม่ออกดอกแต่ใบเขานะคะ จะเป็นมันเลยนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆ ยิ่งสวยนะคะอันนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะเนี่ย กิ่งเขาหักนี่ไม่เสียหายนะคะ สามารถที่จะแตกชำขึ้นมาใหม่ได้อีก ยิ่งเราดูแลดีๆ จะขยายพันธุ์ได้ไวมากนะคะ นี่อย่างกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็กำลังแตกแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดตรงนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ เราก็จะได้ขยายได้เยอะ อันนี้แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกิ่งต้นแม่ใหญ่เลยนะคะต้นแรกต้นเดียวเลยนะคะที่เหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะตัด กิ่งเขาออกให้หมดเลยนะคะเพื่อให้เขาแตกพุ่ม แล้วก็ได้ขยายพันธุ์อีกนะคะ นี่อันนี้ดอกเขาแห้งแล้วนะคะ ดอกเขาแห้งไปเขาก็จะแตก ขึ้นมาข้างกิ่งนะคะ ข้างก้านดอกนี่ เราก็จะตัดให้กุดเกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะแล้วรอให้เขาแตกพุ่มใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาลงกระถางตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะปักกันนะคะ ใส่สัก กระถางละสามหรือสี่กิ่งก็ได้นะคะ เมื่อเขาลากเดินดีแล้วเราสามารถที่จะ แยกไปใส่กระถางอื่นหรือว่า เราจะ ไปปลูกลงแปลง ที่บ้านพยอมได้บอกก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เขาปักชำง่ายนะคะขยายพันธุ์ได้ ง่ายๆแล้วก็สวยมาก ตอนนี้ก็เรียกว่าหายากนะคะ บางคนบอกไม่เคยเห็นเลยมาเห็นแล้ว ขอแบ่งสักกิ่งหนึ่งได้ไหม ถ้าคนไหนรักต้นไม้ก็ บ้านพยอมก็ไม่ใจดำนะคะก็แบ่งให้นะคะ นี่ค่ะ ก็รอให้เขาติดก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระถางแปดนิ้วก็คือ หาได้ตรงนี้เลยนะคะ หากิ่ง หากระถาง ได้แถวๆตรงนี้ก็ ใช้ได้ตรงนี้เลยนะคะ พอดีตรงนี้ก็ เป็นร่มมะขามเทศนะคะ ก็จะมีใบของเขาร่วงมาเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีแล้วก็ดินตรงนี้ก็เป็นดินร่วนซุยเพราะว่าเป็นเตาถ่านเก่านะคะ เมื่อสมัย สามสิบปีที่แล้วบ้านพยอมก็ จะตัด ต้นกระถิน แล้วก็ เอามาเผาถ่านนะคะ สมัยก่อนนี้ กระสอบละร้อยยี่สิบบาทนี่โอ้โห บ้านไร่วังพยอมก็ตอนนั้นทำฟาร์มโคนมด้วย ก็ เอาวัวเข้าไปไว้ในป่ากฐินแล้วก็โค่นต้นกฐิน ใบก็ให้วัวกิน ส่วนต้นแล้วก็ตัดใส่รถ เอามาเผาถ่านที่บ้าน เผาครั้งหนึ่ง คุยเก็บถ่านขึ้นมาก็จะได้สิบห้ากระสอบ ต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะมีรถมารับถึงบ้านเลย เป็นแม่ค้าในตลาดบ้านหมี่นะคะ เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว เขาก็จะมารับ ถ่านไป อันนี้ก็ เล่าถึงอดีตที่ผ่านมานะคะว่าบ้านไร่วังพยอมนี่ทำทุกอย่างนะคะ ความที่อยากได้เงิน อยากรวยอยากมีกินมีใช้ นี่ ส่วนอันนี้เขาเป็นหัวเง่าเลยนะคะ เป็นโขดเลยนะคะ แล้วก็จะแตกตามข้อมา อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาลงทั้งแบบนี้เลย ไปตัดเขาเดี๋ยวเขาช้ำนะคะ เห็นเขามีโขดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาไปวางไว้ที่ชื้นๆ ใช้สปริงเกอร์รดน้ำก็จะมายืนรดสายยาง วันหนึ่งก็รดไม่เสร็จนะคะสำหรับต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวตัดใหม่ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ชำต้นกุหลาบหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางต้นแม่นะคะ ก็ใช้ปุ๋ยคอกมาโรยใส่ ผสมกับดินโรยใส่แล้วนะคะ รอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ทีนี้ก็จะได้เยอะขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้ที่แยกมาใหม่ก็สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดกระถางนะคะ ก็เรียกว่าโชคดีมากนะคะ ปีนี้ขยายพันธุ์ได้เยอะนะคะ ก็รอปีใหม่คราวหน้านะคะ ก็จะได้เห็นดอกขาวสวยๆกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ